ดีครับผมประมุขพระมารหลวงกลับมาอีกแล้วกับการ reaction มายากลจากรายการ MagicWars คราวที่แล้วเรา reaction ในส่วนของคุณทอมไปแล้วนะครับผมนะเรื่องของการเล่นกลเปลี่ยนประสาทสัมผัสนะจับสิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนู้นจับสิ่งนู้นเข้าใจสิ่งนี้เดี๋ยวคราวนี้มาแมตช์ใหม่เลยของคุณเอ๊ะนะครับผมคือเรียกว่าเป็นการล้างแค้นหลังจากคราวที่แล้ว The Masked Singer ไปเนี่ยพังพลาดไปนะคราวนี้กลับมาล้างตาได้หรือไม่คนเขาจะดีหรือเปล่าเขาจะทำยังไงออกว่าพูดมากเจ็บคอไปดูกันเลยครับผมนะเอาละเอาละเอาละ เดี๋ยวนะขยายจอแป๊บ
ผมรบกวนนะครับ
ผัว
กรรมการพิเศษทั้ง 4 ท่านครับ จับคู่กันเป่ายิงฉุบนิดนึงครับ แล้วใครชนะเป่ายิงฉุบกันอีกหนึ่งทีครับ เพื่อหาผู้ชนะสูงสุดครับ เตรียมตัวนะฮะ1 2 3
อุ้ยแพ้ไปแล้วค่ะ
เรียบร้อยน้องพลอยชนะนะฮะ
ยอมชนะ
น้องพลอยชนะด้วยค้อนพี่ดอมชนะด้วยอะไรครับ
ชนะด้วยกระดาษ
ด้วยกระดาษครับรบกวน น้องพลอยกับพี่ดอมครับเป่ายิงฉุบกันอีกหนึ่งทีครับ
1 2 3
ซ้ำ อ้าวเรียบร้อยพี่ดอมฮะ พี่ดอมคือผู้ชนะเดี๋ยวพี่ดอมอยู่นี่ก่อน
โหเอา หน้าตาโคตรเอาจริงอ่ะ
พี่ดอมชนะโดยการออก ค้อนนะครับ คนแพ้ครับผู้แพ้เลือกไพ่มาหนึ่งใบครับ เลือกไพ่มาหนึ่งใบฮะ
โอ้โหไพ่อย่างใหญ่
ครับผมน้องพลอยเลือกไพ่มาหนึ่งใบครับจริงๆจะให้น้องพลอยเล่นเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมเพื่อความแฟร์
สาวแล้วว่างั้น
ใช่ ใบนะครับใบนะครับ ทั้งสามท่านเปิดไพ่เลยครับเปิดไพ่เลยครับ
8 4
ใช่เปิดไพ่เลยครับเปิดไพ่ได้เลยครับพี่ดอมครับเนื่องจากพี่ดอมเป็นผู้ชนะอันสูงลิ่วนั่นเอง
แจ็ค
รบกวน <laughs> พี่ดอมเลือกไพ่หนึ่งใบครับ
เลือกจากสามใบนี้นะ
ของใครก็ได้ครับอ่ะ
การดู แล้วเจอโฆษณาเนี่ยเป็นอะไรที่ หมดคำพูดจริงๆนะ ไม่รู้จะพูดอะไร เอาเลยมึงแล้วแต่มึงอะไรเหี้ย อ่ะผ่านไปลุย มา แน่มีต่ออีกอันนี้กดข้ามได้แล้ว
ถ้าเป็นผู้ชายต้องแจ็คดอกจิก
แจ็คดอกจิกนะฮะแจ็คดอกจิกโอเครบกวนเก็บไพ่นิดหนึ่งครับ แม่ดีใจที่เป็นพี่ลูกเกดจังเลย แจ็คดอกจิกนะฮะพี่ลูกเกดครับรบกวนนิดนึงเพื่อจะให้ไพ่ใบนี้ มันเป็น special นิดนึงอยากให้พี่ลูกเกดจินตนาการถึงรูปทรงฮะมีวงกลมมีสามเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยม เลือกมาสักหนึ่งอย่างครับเขียนลงไปในไพ่แจ็คดอกจิกครับ
คุณเห็นได้ไหมคุณเห็นได้
อะไรนะเห็นได้ครับเห็นได้ครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมฮะได้หมดครับ อะไรครับเนี่ย
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ไหมพี่
เรียกว่า
เป็นสี่เหลี่ยมอย่าให้ special ไปมากกว่านั้นปลอมไม่ได้แน่ๆลายมือพี่เซ็นลงมาเลยฮะ
จังหวะดีอ่ะคือ entertain ดีมากนะ ในแง่การ entertain นะกลยังไม่รู้นะ
เซ็นหลายเทปแล้วเนี่ย นี่ปลอมได้แล้วนะเนี่ย
พี่ลูกเกดครับอันนี้เยอะขนาดนี้เลยครับ
ค่ะเพราะว่ามันจะได้ special จริงๆ
เอาละ
เรียบร้อยครับ
ครับ
ผมได้ไพ่พี่ลูกเกดเรียบร้อยฮะเป็นแจ็ค ดอกจิกครับมีรูปสี่เหลี่ยมด้านใน นะครับแล้วก็มีลายเซ็นพี่ลูกเกดอยู่ด้วย
ครับ
มีเปล่ามีเปล่าเรา มีเปล่าเรา ไพ่พี่ลูกเกดอยู่ด้านบนนะครับ
ชอบ
ผมจะทำการสับไพ่ครับสับไพ่ไปเรื่อยๆ
ลงไหมลูก
ให้มันละเอียดละเอียดแต่เนื่องจากไพ่ใหญ่นะครับแล้วของผมเล็กนะฮะ
ครับ
ครับ
อะไรเล็กครับ
ไม่มีใครทักเลยเลยฮะ อะไรเล็กครับมือเล็กสิครับผม มันยากตรงนี้แค่ผมสับยังไม่พอเดี๋ยวผมละลายไพ่ให้ดู
โอ้โหมีละลายไพ่
ละลายให้
ชอบจังเลยเว้ย ละลายไพ่ครับละลายไพ่ฮะละลายไพ่มาเลยฮะ ละลายไพ่มาเลยครับ อ่ะเรียบร้อยละ เดี๋ยวเรามาหา ไพ่พี่ลูกเกดกัน
อืม
แต่ตอนนี้ผมอยากให้ ปากี้ครับ
ครับ
ช่วยพูดว่าหยุดเลยครับ
หยุด โอเค
ผมรู้สึกว่ากองเนี่ย ไม่น่าจะมี
เอาออกฮะ
เอาออกครับไม่ใช่
เอาออกโอเคโอเคโอเค
ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีครับ ปากี้ครับ
เอาอีกเหรอโอเค
ช่วยพูดว่าหยุดครับ
หยุด
มือสั่นอยู่นะฮะ
มือสั่นนะ มีนะ โทษนะฮะผีหมาเข้าเลยครับ
ครับ ใบนี้ถูกชะตาผมนะ
มี
ก็ดีอ่ะ
ของเหรอ
ผมคิดว่าใช่ ขนลุกเลย
เลือกใบเดียวเลยเหรอคะใบเดียวเลยเหรอ
เพราะมันลงมาได้ใบเดียวเดียวเดียวเลยฮะเพราะเมื่อกี้มันลงมาเป็นกลุ่ม
อ้าว ครับ
นี่ผมลงผมวางไปอย่างนี้
ปะโอเคครับ
ผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะ
ฮะ
ปากกิ๊กเป็นคนเลือกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้ความบริสุทธิ์ใจผมไม่สามารถเปลี่ยนไพ่ได้อยู่แล้ว คิดว่าไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ที่ พี่ลูกเกดเลือกไหมครับพี่ลูกเกดคิดว่าใช่ไหมครับ
คิดว่าไม่ใช่
ใช่ครับผมคิดว่าไม่ใช่
เอา
เพื่อความบริสุทธิ์ใจของผมผมไม่สามารถเปลี่ยนไพ่ได้
ครับ
ผมจะเก็บใส่กล่องใส่กล่องนี้ เรียบร้อยครับ
โอเค
เก็บใส่ในกล่องใส่เรียบร้อยตอนนี้ไพ่พี่ลูกเกดอยู่ในนี้ครับ ป๋าครับ
ครับ
คิดว่าไพ่ใบนี้ที่ป๋าเลือกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่มันน่าจะใช่แหละ
เอามาเล่นอย่างนี้นะอันเนี้ยโอเค
เลือกใบเดียวเลยเหรอคะใบเดียวเลยเหรอ อ้าว
มือสั่นเลย อะไรเนี่ย มันต้องใช่ดิ ป๋ากิ๊กตั้งใจหน่อย
อะไรเล่า
มันต้องใช่ดิ
ก็คุณบอกให้ผมหยุดเนี่ยผมหยุดไง
มันต้องใช่ มันต้องใช่ดิพี่
มีไหมล่ะ
เอาให้หมดเลยเนี่ยมันต้องใช่สักใบหนึ่งดิเนี่ย
ไหนไปดิ ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ มันต้องใช่ดิป๋าแจ็คดอกจิกเนี่ยมันแจ็คดอกจิก
มีไหมอ่ะ
มันคือแจ็คดอกจิก ใช่ไหมครับ
ตอนไหนอะ แดงอยู่เลยอะ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
จบเหรอจบเหรอที
มาแค่นี้ไม่ได้
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าเสิร์ฟเพื่อน เสิร์ฟเพื่อน เด็กๆเขาเล่นกันจำที่หัวหน้าผมพูดได้ไหมครับ
ทำไมฮะ
ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน เขามั่นใจตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วแล้วครับว่าทีมโพแดงจะ
ครับ ชนะ
ชนะครับ
เออ
รู้ได้ยังไงรู้ไหมครับ
ทำไม
ผมกับพี่หนึ่งมีวิชานะครับแกเพิ่งสอนผมมา นั่ง time machine ไปสู่อนาคต
นี่
ใช้ขาอันยาวเรียวของเราวิ่งไปสู่อนาคต เพื่ออะไรรู้ไหมครับ
ทำไม
เพื่อไปดูผลการแข่งขัน และเขียนจดไว้ในกระดาษด้วย ว่าผลการแข่งขันคืออะไร ผลการแข่งขันทุกอย่าง
เขียนไปแล้วอ่ะ มาจริงเชียว
1 2 3อยู่ในนี้ครับ พี่ดอมเป็นคนผู้ชนะปล่อยยิงฉุบชนะครับ
หนึ่งสองสาม
ซับ แล้วพี่ดอมออกค้อนครับผมอ้าวเรียบร้อยพี่ดอมฮะ และไพ่ที่พี่ลูกเกดเลือกคือแจ็คดอกจิกครับใช่เปิดไพ่เลยครับเปิดไพ่ได้เลยอ่ะครับและพี่ลูกเกดเขียนสี่เหลี่ยมไว้ในไพ่ครับผม
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
และสุดท้ายพี่โพแดงชนะ
เหี้ยเค เหี้ย โอเค กูกลัว โอเคโอเคอันนี้ เอาจะไม่จบเอาจบแล้วจบไปเท่านี้นะครับโอเคคือ <laughs> กลอ่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวกูออกตัวก่อนเลยนะว่าผมชอบนะครับอันเนี้ยคือคุณเอ๊ะนี่เล่น ไอ้เหี้ยแม่งหมดความเป็น อีกาดำกูเลยนะคือสนุกสนานเล่น บ้าบอคอแตกอ่ะไอ้เหี้ยแม่งสนุกมากอะคือ action ในการเล่นนักมายากลอ่ะมันมีหลายบุคลิกหลาย character บาง character ก็จะ keep เอาไว้ในบทบาทนั้นๆในบริบทนั้นๆที่เราสร้างขึ้นมาหรือเรื่องที่ story ที่เราเล่นขึ้นมาอย่างบางคนเล่นกลที่เกี่ยวกับความน่ากลัวเล่า story พวกนี้จะเล่นมากไม่ค่อยได้ก็คือเราต้องการบิวให้คนน่ะกลัวหรือเล่นความหวาดเสียวกลพวกแก้มัดต่างๆพัฒนาการต่างๆเราตัวแช่ไปในน้ำหรือว่าต้องตัดเชือดให้เร็วเพื่อจะได้ไม่ตกลงมาตายหรือว่าการหลับตาแล้วเอามีดปักแล้วมือทิ่มทิ่มทิ่มอะไรพวกนี้ก็คือเกี่ยวความหวาดเสียวก็ต้องบิวให้มันหน้าหวาดเสียวมีพวกเพลงพวกแสงสีมีการจัดไฟบลาบลาบลาแล้วกลที่ค่อนข้างเข้าถึง ทุกคนในโลกก็คือเกี่ยวกับความสนุกสนาน ความประหลาดใจเนี่ยคือเป็นเรื่องรอง แต่ระหว่างที่เราดูปั๊บเนี่ยเราดูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันที่ผายอ่ะมันบันเทิงอ่ะอันเนี้ยพูดตรงๆเลยนะ spoil area นะครับอันนี้คือจะ spoil area นะครับนะตามหลักมายากลนักมายากลที่ดีคือจะไม่เฉลยมายากลนะครับแต่ว่า spoil เนี่ยคือจะบอกรูปแบบให้ฟังในทัศนคติของผมนะครับผมมองว่า กลชุดนี้ของคุณเอ๊ะเนี่ยเป็นกลที่เล่นไม่ยากนะครับ เล่นไม่ยากนะครับแต่เล่นให้สนุกอ่ะ มันเล่นยากนะฮะ กลมันไม่มีอะไรเลยนะครับอันเนี้ยมันไม่ใช่กลที่ยากนะแต่แม่งจะหาคนที่เล่นกลอย่างเงี้ยแล้วนำเสนอออกไปให้มันสนุกอ่ะ ยากมากๆนะครับกลนี้ผมก็เล่นเป็นนะครับแล้วก็มันเป็นผมไม่บอกมากกว่านี้ละเดี๋ยวทุกคนจะจับไตได้แต่เอาเป็นว่าบางคนเล่นกลเนี้ยเล่นกลชุดอย่างเงี้ยมันจะแบ่งเป็น2 part นะครับไอ้ part แรกเนี่ย part ที่การหาไพ่แล้วก็การหยิบไพ่แล้วเปลี่ยนไพ่ไอ้ช่วงนั้นอ่ะผมบอกแค่นี้นะไอ้ช่วงนั้นอ่ะบางคนเล่นไม่ได้เรื่องเลยเคยเห็นแล้วบางคนก็คือเอามาแค่เปลี่ยนไพ่เฉยๆหรือมันก็แค่นั้นสร้างความว้าวแต่ว่าคุณเอ๊ะเนี่ยหยิบตัวเนี้ยคุณกิมมิกตัวเนี้ยมาเล่นอ่ะแล้วแม่งบันเทิงสัสๆอ่ะดูแล้วมันเหมือนดูมัน <laughs> โอเคอ่ะคือเรียกว่า ผมไม่อยากดูเฉลยเลยผมไม่อยากดู spoil เลยว่าใครชนะอ่ะขออนุญาตเข้าไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหมคืออันเนี้ยผมดูผ่าน Facebook นะครับนะฮะคือดูย้อนหลังนะฮะคือดูก่อนทุกคนนะฮะก็คือ YouTube มันยังไม่เอาลงแล้วก็ณวันที่ผมถ่ายเนี่ยคือ YouTube น่ะเอาลงแล้วฉะนั้นปั๊บเนี่ยผมไม่รู้นะว่ากรรมการเขาว่ายังไงนะฉะนั้นปั๊บเนี่ยผมขออนุญาตโกงนิดนึงแล้วกันนะจนโดยการที่ว่าไปดูเลยว่าไอ้ คู่เนี่ยใครชนะนะอย่างนั้นนะแต่ส่วนตัวนะในทัศนะของผมนะกลนะในแง่ของกลนะของคุณทอมอะละเมียดละไมความบิวอัพการใส่ใจถุยการใส่ใจที่เหี้ยใส่ใจแม่งส่วนของคุณเอ๊ะเนี่ยสนุกสนานบันเทิงมากส่วนตัวถ้าเกิดผมในฐานะที่ถ้าในฐานะที่มีความเป็นนักมายากลอย่างเงี้ยในแง่ของกลน่ะผมให้คุณทอมแต่ว่าในแง่ของความสนุกสนานอย่างเงี้ยผมให้คุณเอ๊ะเลยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่ว่าจะแง่ใดๆแล้วปั๊บในความเป็นปัจเจกบุคคลของตัวของผมเองนะครับที่ผมดูปั๊บนะไม่ได้เข้าข้างใครนะผมชอบคุณเอ๊ะมากกว่าเยอะเพราะว่าไอ้เหี้ยมันสนุกจริงๆอ่ะแล้วก็เล่นดีด้วยไงประเด็นคือเอาของที่ง่ายมาทำให้แม่งมี impact ขึ้นมาไม่ต้องเล่นท่ายากอะไรมากแต่ดูแล้วมันสนุกเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยมายากลเนี่ยดูแล้วมึงว้าวไหมดูแล้วมึงสนุกไหมอันนี้ทำได้ไงฉะนั้นปั๊บเดี๋ยวผมไปดูครับขออนุญาตนะฮะนอกเหนือจากที่ต้องดูแล้วผมก็จะดูแค่กลเฉยๆแล้วผมก็ข้ามไปเลยอันนี้คือกูอยากรู้เป็นการส่วนตัวนะว่าคู่นี้ใครชนะนะครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตข้ามไปดูเลยนะครับจะมีบอกไหมเนี่ยมา
สูสีค่ะป๋าเลือกไม่ถูกเลย
คือการแสดงก็สูสีแต่ผลออกมาจะสูสีหรือ 3-0 อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สูสีหรือ3-0เลยเหรอคะ
อ้าวมัน 2-1 ก็ได้หรือ 3-0 ก็ได้ถูกไหมล่ะขอเริ่มต้นที่คุณลูกเกดครับ
ค่ะ
โพแดงหรือโพดำครับ
เฮียลุ้น
ลูกเกดครับยกครับ โพดำครับ
โอ้โหโพดำนะ
ไปหนึ่งแล้วไปหนึ่งแล้ว
คือยังสงสัยว่าบัตรประชาชนของคุณดอมเนี่ยมันไปอยู่ในทุเรียนได้ยังไง
ได้ยังไงเพราะว่าไม่ได้สัมผัสเลยว่างั้นเถอะ
ก็นั่นน่ะสิ
ยังคาใจเรื่องนี้
คือคาใจเรื่องทุเรียนมากกว่าอันนี้อีก มากกว่าอันนี้อีก
โอเคโอเคโอเค
นะคะแต่ว่า เกดมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าหน้าที่ของเกดคือมาจับผิด
ครับ
เพราะฉะนั้นโพแดงเขาทำนายว่าเขาอะจะชนะเพราะฉะนั้นแน่นอนดิฉันก็ต้องไปดำอยู่แล้วเพราะว่าจะดูซิว่าคุณจะชนะ
จะชนะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
จริงหรือเปล่า
ฉีกฮะลูกเกดเป็นคนฉีกฮะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ส่วนตัวมาก
แต่จริงๆแล้วพอใจเรื่องของที่ว่า
แต่ว่า
บัตรประชาชนไปอยู่ในทุเรียน
บัตรประชาชนไปอยู่ในลูกทุเรียนได้ยังไงนะทั้งที่เขาไม่ได้สัมผัสอะไรใดๆเลยเอาละโอเคคุณลูกเกดไปแล้วหนึ่งเสียงนะฮะน้องพลอยครับอยู่ที่
ใช่
ค่ะ
หนูแล้วโพแดงหรือโพดำ
โอ้โหไหวเลย
น้องพลอยครับโพแดงหรือโพดำ โพแดงครับ
โอ้โหแม่ง action ดีมากอะคือแบบ
ทำไมคะน้องพลอย
สนุกสนานอะ
หนูว่าแบบบรรยากาศโดยรวมค่ะมันสนุกมันตื่นเต้นแล้วมันก็ไหลลื่น
ครับ
แล้วมันก็
ชอบผู้ชายเฮฮา
ชอบผู้ชายตลกค่ะ
นี่ นี่
เหมือนเขาเอาความตลกมาล่อลวงเรา
รสนิยมดีครับ
โอ้ยนี่ไง
ให้เราแบบมัวแต่หัวเราะหลอกล่อเรา
ล่อลวง
ให้เราหัวเราะ
ไม่ได้ล่อลวงโอ้ใจเย็นยังไม่ถึง
และดูถูกหลอกนิดนึง
พ่อคุณแม่
ขนาดนั้น
เหมือนให้เราหัวเราะหัวเราะไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์ตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแดง
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เหม่อแล้ว
ค่ะ
1-1ค่ะ
เหลือผู้ชายคนนี้อยู่ร่วมในเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ โพแดงหรือโพดำครับ ยกครับ
โอ้โห เอาเว้ย ล้างตาได้นะอีกาดำนะ ล้างตาทุเรียนได้นะ
คุณลูกเกดครับ
ฝากใส่กรอบไปด้วยนะครับ
มาเกดแพ้เขาอีกแล้วอ่ะ
ครับ
เกดแพ้เขาอีกแล้วอ่ะ
แพ้เขาอีกแล้ว อยู่ที่คุณเลยฮะทำไมถึงออกมาที่โพแดงเพราะอะไรฮะ
คืออย่างที่บอกแหละครับมันดูไม่มีความน่าเชื่อถือเลยในการแสดง
ครับ ไม่น่าเชื่อถือ
แต่ทุกอย่างที่พูดขึ้นมามันใช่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 จนกระทั่งแบบพอเราคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันเหลือไอ้ข้อสุดท้ายที่บอกว่าเฮ้ยทีมโบแดงชนะ
ฮะ ครับ
เราก็บอกมันจะชนะได้ยังไงนะ
รู้สึกประทับใจจากความไม่น่าเชื่อถือ
จากความไม่น่าเชื่อถือ
จากความไม่น่าเชื่อถือ
ในเรื่องของการแสดงของทางฝั่งของทีมโพธิ์ดำเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันดึงจินตนาการออกมาได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วมันมี possibility ทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนที่เขาจะไปอยู่ในทุเรียนการสร้างจินตนาการในรูปแบบที่มันค่อนข้างแปลก นะครับแล้วมันค่อนข้างลึก มันอึดอัดแล้วก็พอเวลามันเห็นผลของมันมันก็ค่อนข้างพิศวง
ขณะนี้นะครับต่อไปกับทีมโพธิ์แดง
เอาละ เคลียร์นะฮะคราวนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อไปแต่ว่าคุณดอมพูดถูกนะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นผมยังอยู่ในความเป็น street magic นะครับแล้วก็ยังอยู่ในความเป็น glass master ด้วยก็คือยังสนุกสนานการเล่นกลอยู่แล้วก็อยู่กับน้องๆก็จะมีน้องท่านหนึ่งมาปรึกษาด้วยความที่เขาอยากจะเล่นเป็นกลแนว comedy ก็คือเล่นกลสนุกแต่คนเนี้ยเป็นคนที่เล่นกลเครียดเล่นกลเครียดคือมีความจริงจังหน้ามันนิ่งๆแต่ตัวมันอะอยากสนุกอยากจะมีความตลกพูดตรงๆว่าขัด nature แต่ว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนะครับก็คือเราฝึกกันไปได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำในสิ่งที่มันเป็นตัวของเราเองอ่ะไม่ขัดตัวเองมากมันจะง่ายกว่าความสนุกสนานเนี่ยจะไม่ใช่ทุกคนที่เล่นได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เล่นได้ปั๊บเนี่ยมันก็จะกินใจมันจะรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันสนุกจังเลยอ่ะสำคัญมากเลยนะครับการที่ดูแล้วแบบมันบางทีกลอาจจะลึกล้ำซับซ้อนมีหูหลาย movement มีการสารพัดสารตะแต่ความสนุกสนานคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามายากลเป็นศิลปะแห่งความบันเทิงมันต้องบันเทิงสนุกอ่ะผมชอบมากเลยนะโอ้คู่นี้นี่ โหมันเว้ยนะใครจะไม่ได้ดูที่ผม reaction คุณทอมไปก็คลิปข้างล่างเลยนะครับต่อกันเลยวันต่อวันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคุณเอ๊ะจิรากรนะครับเรียกว่าโอ้โหสะใจมากนะเรียกว่าล้างตาได้นะก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถูกต้องที่สุดเลยก็คือเราดูมายากลไม่ว่าใครจะเล่นดีไม่ดีไม่สำคัญเห็นไม่เห็นไม่สำคัญเราดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอ่ะนะฉะนั้นว่าวงการมายากล run ต่อได้ด้วยคนรุ่นใหม่แม้กระทั่งคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่นหรือจะกลยากกลน้อยกลเล็กกลเบากลหนักไม่สำคัญเลยถ้าเรายังสนุกกับมันอยู่ปั๊บเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นมายากลนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะถ้ามีโอกาสได้ดูอีกก็เดี๋ยวจะดูต่อนะครับนะแต่ที่แน่เลยคือขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามนะครับผมชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดสารพัดจะกดหน้ากูเลยก็ได้เหี้ยนะกับขอบคุณมากครับผมปอโมพระมาและในหลวงครับถ้ามีคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมารีวิวกันต่อไม่ใช่รีวิว reaction กันต่อถ้าชอบนะครับผมนะสวัสดีครับผม